สวร่วมคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเพื่อไทย วันนี้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้ลงมติรับหลักการ วาระหนึ่งต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองฉบับจากทั้งหมดสามฉบับ โดยร่างแรกของพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน มีมติรับหลักการ ห้าร้อยหกสิบแปด เสียง ไม่รับ สิบ เสียง งดออกเสียง เจ็ดสิบสี่ เสียง ร่างที่สองของอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทย ได้เสียงเห็นชอบ หกร้อยยี่สิบเก้า เสียง ซึ่งมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา และมีเสียงสนับสนุนจากสวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เสียง เกินหนึ่งในสาม จึงผ่านวาระหนึ่ง ส่วนร่างที่สามของชูศักดิ์สิรินิน พรรคเพื่อไทย ได้เสียงเห็นชอบ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เสียง เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา แต่สวเห็นชอบเพียง หกสิบ เสียง ไม่ถึงหนึ่งในสาม จึงไม่ผ่านในวาระแรก ร่างของพรรคเพื่อไทยมีสาระสำคัญคือเปิดทางจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยแก้มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ให้รัฐสภาประชุมร่วมเพื่อพิจารณาความจำเป็นในการยกร่างใหม่ และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง กำหนดหลักเกณฑ์จัดตั้งสสร หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ หนึ่งร้อย คนมาจากการเลือกตั้งทั่วประเทศ โดยแต่ละจังหวัดและกรุงเทพต้องมีผู้แทนอย่างน้อยหนึ่งคน ส่วนอีก ห้าสิบเอ็ด คน ให้รัฐสภาแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ ภาคประชาชน และตัวแทนองค์กรต่างๆ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง คุณก่อแก้วพิกุลทองได้แสดงความเห็นว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของสามพรรคคือ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะร่างของพรรคเพื่อไทย ในประเด็นเรื่องการสรรหาสสร ถือว่ามีความเป็นกลาง และเป็นแนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดในทางปฏิบัติ แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ เพียงแค่การพิจารณาในวาระที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงขั้นตอนการรับหลักการ ว่าจะรับร่างไหนไปพิจารณา เท่านั้นสวสีน้ำเงินกลับแสดงอภินิหาร ด้วยการไม่ลงคะแนนให้กับร่างของพรรคเพื่อไทย ทั้งที่ทุกพรรคการเมืองมีความเห็นไปในทางเดียวกันว่าจะรับหลักการทั้งสามร่างไว้ก่อน เพื่อไปหารือและปรับในชั้นกรรมาธิการ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด จะเป็นเพราะอดีตรัฐบาลเพื่อไทยเคยผลักดันอย่างจริงจังในการดำเนินคดีฮั้วสว หรือมีใครกดปุ่มสั่งการอยู่เบื้องหลัง เพื่อสั่งสอนพรรคเพื่อไทย ผมยืนยันว่า เรื่องนี้ไม่อาจมองข้ามได้เด็ดขาด เพราะมันเป็นสัญญาณอันตรายต่อความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ และสะท้อนให้เห็นว่า หากยังเป็นเช่นนี้ วาระที่สองและสามจะต้องมีปัญหาแน่นอน ที่สำคัญที่สุด พรรคประชาชน ในฐานะผู้ร่าง เอ็ม โอ เอ ซึ่งเป็นข้อตกลงทางการเมืองในการโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องตระหนักถึงสถานการณ์นี้ และควรเร่งดำเนินการบางอย่าง เพื่อกระชับ เอ็ม โอ เอ ให้มีผลในทางปฏิบัติจริงดอท อย่านิ่งเฉยเหมือนทุกครั้งเหมือนที่ผ่านมา ในหลาย ๆ กรณี จนถูกมองว่านอกจากเป็นนั่งร้านแล้ว ยังเป็นสารฟอกขาวอีกด้วย อย่าปล่อยให้ เอ็ม โอ เอ กลายเป็นเรื่องลวงโลก เพราะถูกเขาหลอก จนทำให้พรรคเพื่อไทยต้องกลายเป็นจำเลยของสังคมครับ
มาต่อกันที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทย ถูกสวตีตกกลางสภา ทั้งที่สาระอยู่ตรงกลางระหว่างร่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ไม่มีข้อเสียหายใดๆ ที่จะรับไปทั้งสามร่างแล้วดำเนินการต่อในชั้นกรรมาธิการ ผมเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทย ที่เดินหน้าโหวตร่างสีส้มเป็นร่างหลัก เพื่อยืนยันหลักการให้สสรยึดโยงกับประชาชน แต่สิ่งที่น่ากังวลคือในที่ถูกส่งออกมาจากการโหวตวาระแรก หนึ่ง ชัดเจนว่าภูมิใจไทยต้องการร่างของตนเป็นร่างหลัก ท่าทีตอนเถียงกันเรื่องโหวตรอบสองจริงจังหนักมาก เมื่อสวตีร่างเพื่อไทยตก ตามสูตรจะอ้างว่าเป็นดุลพินิจสว ก็เหลือร่างน้ำเงินเดี่ยวๆกับร่างสีส้ม คงคิดว่าแบมือโหวตชนะแน่นอน สอง ผมเรียกร้องต่อพรรคประชาชนมาตลอดให้สร้างความชัดเจนกับภูมิใจไทย เช่นเสนอร่างร่วมกันเพื่อยืนยันเจตนารมณ์ หารือแนวทางแล้วแถลงต่อประชาชน ทั้งสองพรรคจับมือกันไปคุยกับสว ว่าแล้วไม่มีการตอบสนอง เมื่อเกิดการโหวตแบบนี้ตั้งแต่ต้น ก็มองได้ล่วงหน้าว่าในชั้นกรรมาธิการ จะมีข้อแตกต่างไปตลอดทาง สาม มีคนตั้งคำถามถึงบทบาทฝ่ายค้านที่อ่อนโยนของพรรคส้ม สี่ ถ้าแก้รัฐธรรมนูญล้มเหลว พรรคน้ำเงินจะบอกว่าได้เริ่มแล้วแต่ไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ถึงอย่างนั้นก็จะยุบสภาใน สี่ เดือน ถือว่าทำตามสัญญา ห้า การ Grand Compromise ให้เกิดรัฐบาลชุดนี้ จะนำไปสู่การ Grand Opening กลุ่มพลังอนุรักษ์อำนาจนิยมในอนาคต หากแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ เอ็ม โอ เอ ไม่สำเร็จ ไม่รู้เป็นความรับผิดชอบของใคร
ชนินทร์รุ่งธนเกียรติ การเดินอ้อมในวันนั้น ทำให้เราผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ในวันนี้ สองปีทำไมเพื่อไทยไม่แก้รัฐธรรมนูญ เห็นคอมเมนต์แนวนี้เยอะมาก ขอตอบคำถามนี้อีกครั้งครับ หนึ่ง พรรคเพื่อไทย ตั้งใจแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก เพื่อให้มีสสรมาโดยตลอด และมีการยื่นร่างแก้ไขพร้อมกับพรรคประชาชน สอง ร่างของทั้งสองพรรค ถูกบรรจุวาระการพิจารณาโดยประธานรัฐสภาพร้อมกันในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ในวันดังกล่าว พรรคภูมิใจไทยและสวสีน้ำเงินจำนวนหนึ่ง walk out และแสดงเจตนาพร้อมคว่ำร่างทั้งสอง โดยอ้างเหตุว่า ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้าหกสี่ สี่ เมื่อองค์ประชุมไม่เพียงพอ ให้สามารถผ่านร่างดังกล่าวในวาระหนึ่งได้ พรรคเพื่อไทยจึงเสนอ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซ้ำ หรือที่ใช้คำว่า ทางอ้อม ห้า ทางอ้อมดังกล่าวนำมาซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ออกมาในวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด เปิดทางให้รัฐสภาทำประชามติสองครั้งได้ หรือคือเดินหน้า พิจารณาแก้ไข มาตรา สองห้าหก ได้เลย ไม่ต้องทำประชามติก่อนก็ได้ หก ด้วยคำวินิจฉัยนี้ จึงล็อกให้ทุกคน ไม่มีข้ออ้างจะไม่พิจารณาเรื่องนี้ หนีไม่ได้ walk out แบบเดิมไม่ได้ และนำไปสู่การ รับหลักการในวาระหนึ่งของการพิจารณาในวันนี้ ดังนั้น ทางอ้อมวันนั้นนำมาสู่การผ่านวาระหนึ่งในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่เราสามารถขยับเข้าใกล้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกหนึ่งก้าวแม้ร่างของเพื่อไทยจะโดนปัดตกด้วยเกมการเมือง แต่ก็ต้องสู้กันต่อเพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จให้ได้